เฮ้ย คือเราไปเจอร้านบุฟเฟ่ต์ข้าวมันไก่ที่จริงใจร้านหนึ่งที่คลอง 4คือจ่ายแค่ 59 บาทได้ทั้งไก่ทอดหมูทอดและเติมได้ไม่อั้นและรสชาติคืออย่างอร่อย และนี่คือร้านอิ่มอร่อยบุฟเฟ่ต์นะครับเป็นร้านเปิดใหม่ที่เราโคตรชอบ โดยเมนูของที่ร้านก็จะเป็นข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดไก่ย่างแล้วก็หมูทอดนะครับและคือเขาทอดกันใหม่ๆและสับให้แบบไม่ยั้งเว้ยจนเราก็สงสัยว่าพี่เขาจะได้กำไรจากไหน และทุกคนดูที่เราสั่งจานแรกดิคือแค่นี้ก็โปะให้แบบไม่ยั้งแล้วอะถูกใจคุณพรพี่นันสุดๆซึ่งตอนสั่งเราสามารถผสมได้เลยนะครับว่าจะเอาไก่ต้มไก่ทอดหรือว่าไก่ย่างหมูทอดในส่วนของน้ำจิ้มเนี่ยก็สามารถมาตักเองได้เลยครับคือแบบจัดเต็มทุกอย่างจริงๆและที่เรา love มากคือน้ำซุปผักกาดดองเว้ยคือทำถึงมากครับเราก็เปิดด้วยการกินหมูทอดก่อนเลยครับตัวรสชาติจะเค็มๆนัวๆครับอร่อยแบบเหมือนแม่เราทำเลยเว้ย
อร่อยอ่ะ
อีกหนึ่งทีเด็ดคือไก่ทอดของเขาเว้ยเราชอบตรงที่ว่าไก่ทอดที่นี่ไม่ใส่แป้งเลยเว้ยคือเราไม่ได้กินไก่ทอดแบบนี้มานานมากเว้ยเรานี่คือร้านน้ำจิ้มไก่ทอดให้ฉ่ำๆเลยครับบอกเลยว่ามันเข้ากันมากแล้วก็ต่อด้วยการเอาน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับไปชโลมที่ไก่ต้มด้วยความที่ว่าเขาใช้ไก่เนื้อน่องแล้วก็เนื้อสะโพกครับตัวไก่ก็เลยมีความนุ่มครับมันเลยอร่อยมากแล้วก็ตามด้วยน้ำซุปผักกาดดองนะโคตรจะ fulfill แล้วแม่เรานี่คือน้ำจิ้ม lover มากคือจานแรกเราก็จุกแล้วครับแต่ด้วยความที่ว่าอยากกินอีกก็เลยขอให้พี่เขาสับแค่ไก่ย่างกับหมูทอดมาให้และซัดกับน้ำจิ้มแจ่วของเขานะบอกเลยว่าโคตรเพลินโคตรจะเข้ากันถ้าอิ่มแล้วแล้วใครอยากเบิ้ลนะครับสามารถถือจานไปเติมได้ทั้งข้าวทั้งหมูทั้งไก่เลยนะและน้ำซุปก็เติมได้นะคือเอาจริงๆเราจุกตั้งแต่จานแรกแล้วเว้ยแต่ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นครับคือหมดเกลี้ยงสำหรับเรา 59 บาทนี่คือคุ้มมากเลยนะครับในส่วนน้ำดื่มเนี่ยก็สามารถบริการตัวเองได้เลยครับมีทั้งน้ำเปล่าน้ำตะไคร้ส่วนเครื่องดื่มในตู้กับไอติมจ่ายแยกนะครับแต่เชื่อเหอะว่ากินบุฟเฟ่ต์แล้วต้องตามด้วยไอติมเว้ยและที่ร้านเขาก็มีน้ำพริกกากหมูขายด้วยนะสำหรับเราถือว่าประทับใจมากเลยนะอาหารอร่อยและพี่เขาก็บริการดีพูดจาดีมากเหมาะมากๆกับการพาคนที่บ้านมากินการันตีได้จากคนเต็มร้านครับโดยพิกัดร้านจะอยู่ตรงคลอง 4นะครับสังเกตง่ายๆจะติดกับโครงการเดอะทัสเลยร้านเปิด7โมงเช้าถึงบ่าย3นะครับยังไงก็อย่าลืมไปลองกันนะคร
อร่อยัมากครับ
บ
บ๊ายบาย